สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามแนวทางของเจตุกเนาะครับเนาะ ในยินข่าวว่าเจฝันแล้วครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นฝันหยังเนาะครับเนาะ ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ความฝันของเจนะครับเนาะคันเจได้ฝันแต่ละครั้งนี่ เป๊ะเลยครับ เอฟ ซี ครับ สามตัวตรงๆนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ พอดีเจ้เพิ่นกำลัง ถมทีอยู่ครับ เอฟ ซี ครับคุณนะ มีคนบ่น นะครับว่าบ่นว่าได้ถมที่บ่นได้อ่าเอาหินเอาปูนเอาทรายมานะครับเนาะได้โชคลาภตลอดครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็มีแต่ เอฟ ซี บ่นเลยครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นบ่น อ่าได้ บ่นลิ หินรถหนึ่งทรายรถหนึ่งหรือว่าอ่าเหล็กอ่าทั้งเหล็กทั้งปูนเนาะกันเนาะเพิ่นมาบ่นเพิ่นก็เลยเอามาตามคำแก่บ่นของเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ อืมเพิ่นก็สิเฮ็ดองค์ปู่ขึ้นมาอีก สององค์ว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับอืมถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่ เพิ่นสิเฮ็ด อ่าองค์ใหญ่ขนาดไหนผู้คนก็สิได้หลั่งไหลมากราบไหว้บูชาขอโชคลาภกับปู่นะครับเนาะก่อนอื่นก่อนที่เขาไปหาเจ้ครับ เอฟ ซี ครับเฮากลับมาอ่าขอปู่ก่อนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อธิษฐานเอาเนาะครับเนาะไปฟังเจ้เพิ่นสิเว้าความฝันสู่ฟังว่าเพิ่นฝันจังใดครับ เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปผู้เฒ่าพารวยไปครับ เอฟ ซี ครับเอาครับเอา
พ่อไผกะย่านเบิดไอ้ย่านยับใจลื่น
เอาสวัสดีครับเพิ่นอ่าสวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ช่องพ่อไสวพารวยเด้อค่ะ
อ่า ย่าน ยะ ย่านได้ลื่น
เอา
เออ
เออบรรยากาศโอ้
บรรยากาศ
โอ้
มือนั้นมาโอ้ยเป็นเอียงเนาะ
อืมเอา
ผิดพลาดทางเทคนิคคืออะไรวะ ว่ามันนั่นบ่เฮาไปใส่นั่นบ่
จักแล้ว
มันติดบ่มีนะเนาะบ่เบิ่งบ่ได้เบิ่งเบิดเด้ล่ะแม่นแม่นจังซั่นอยู่อืมอืมอืม
อืม เอาฟังเอาดีๆพี่น้องบาทนี่
เอา มาแล้วครับเอฟ
เดี๋ยวถามมาหาเฮงก่อน
ซีครับ อืม
เอาหาเฮงมานำ
เอานี่ละมันค่อยแจ้งดี
เอานี่
เออ
โอ้ยเมื่อยหลาย
อืม
เดินทางไกล
พากันไปเลาะใส่มา
ระยะทาง
อืม ขอสบายพัดผ้าไปใช้เจ๊เอ้ย
สองร้อยกว่ากิโลแล้วมื้อนี้เจ้ อืม
เอาขอให้เงี้ยมึงตั้งใจ ตั้งใจ
มามาว่างใส่เจ้า ว่างทางหลังวะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องช่องมหาเฮงเด้อค่ะ
อืม ครับอืม
สวัสดีมหาเฮงนำเป็นจังใดโชคหมานบ่ปีใหม่
อืม โอ้ยบ่อยากผากงาน
<laughs>
โชคตะบุญแย่
บ่
ได้ตะบุญ
อ่า
อืมแต่
เฮ็ดบุญก็ได้บุญนั่นล่ะ
เออเอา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 บุญก่อนมาได้โอ้ป๋าหน่วยก็มาแล้วสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับผม
เออเฮ็ดบุญก็เอา
มาแล้ว
มาแล้วมาตอนเย็นวันนี้ครับผม
อ๋อ
อืม
คุยเลยคุยเลย
ไปได้บ่นั่นน่ะบ่บ่ย่างผ่านหน้าเลยว่าสิ
ครับผมเอาไปเลยไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ตามสบายเลย
คุยเลยคุยเลย
ผ่านอีกได้บัดนี้จักหน่อยเถอะเบิ่ง
ครับ
เออไปเลยค่ะ
เออ สิผ่านไปผ่านมาอยู่นี่สิหาเที่ยวพุ่นล่ะจนกว่าเฮาสิแล้ว
เออครับ
โอ้
อันเพิ่นเอาดินมาถมนี่เก้เพิ่นบ่นบ่เก้
คือเห็นรถดินบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามกัน
เออ มื้อนี่
กะเพิ่นเจ้าของดินเพิ่นน่ะรถดินเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นค้างไว้เพิ่นบ่ทันแล้วพุ่นแหมระดับมันแหมอยู่ทั่วฟ้าๆพุ่นแหม
โอ้เพิ่นค้างไว้เพิ่นบ่ทันได้แล้ว โว้
ว้าขึ้นสูงตัวนี้
ว อันยอดมันพุ่นน่ะ
แม่นแต่ทั่ว
สองเมตร
ปัดโธ่
ฟ้านั่น
นึกว่าเป็นเพิ่นอาฝังชอบป้าป่าไว้
บ่
บานนี้คือจุด
เออว่ามันสิดูดน้ำขึ้นหั่น
จุดประปา
ก็ถูกแล้วล่ะก็เฮ็ดส่ำนั่นล่ะเพียงนั่นแล้วก็นั่นก็ท่อบาดาลนั่นล่ะนั่นที่เจาะไว้
เทิงๆนี่บ่รถแล่นได้บ่เก้
ก็เฮ็ดให้รถแล่นเทิงๆได้นะ
โอ
นั่นเห็น้บ่เที่ยที่สองแล้วเด้อนับไว้เด้อเออสองเที่ยแล้วเออบ่ทันได้พอนาทีอยู่
เออคือว่าเจ้ฝันแล้ว
ฝันแล้วค่ะ
ฮะ
นั่น
เอ้า
ค่ะ
เออมางวดนี้เพราะว่าเพิ่นจะให้เฮามาอีก
เจ้
เออ
ฝันคืนวันพระล่ะ
โอ
โอ้
ก็คือห้มู่เจ้าเมียแล้วมันก็ค่ำแม่นบ่
เออ
ครับ
ครับ
ก็นอนนั่นล่ะ
ผมครับผมใช่
โอ
ฝัน
ใช่
้
วันนั้นมาวันพระ
เออ
ฝันว่าได้ไปหม้องเก่าตั้งแต่ตอนไปงวดเจ็ดห้าเจ็ดนั่นแหมงวดแปดห้าล่างนั่นแหมบ่แม่นงวดว่างหันเด้งวดก่อนนี่ฝันว่าได้ไปหม้องหันบาดนี้
ครับผม
โอ้
ไปหม้องเก่าหม้องหันล่ะ
มองคิดบ่ออกเจ้
โอ้ งวดที่ออก
หมู่เจ้าบ่ได้มาสัมภาษณ์เอ่องวดที่มันออกแปดห้านั่นแหมงวดที่หมู่ข่อยถือ
เจ็ด ห้าเจ็ด
เออ
แปดห้าที่ข่อยฝันว่าข่อยขี่รถคันขาวหอไปทั่วที่ทั่วแดนไปไส
เออ
โอ
ข่อยก็ไปได้ที่
้ ครับ
น้ำข่อยก็ไปได้ตมอิหยังข่อยไปได้เบิดเด้อ
อืม ครับอืม
นั่นล่ะอันเป็นที่มาที่ได้ถือแปดห้างวดนั้นงวด
อ๋อ
เออ
นี้ฝันว่าได้ไปหม้องหันอีก
โอ
แต่ว่าบ่ได้ขับรถไป
้
บ่ได้ขับรถ
อืม
ย่างไป
ย่างไปบัดนี้
เอ
เดินไปพี่น้อง
อย่างไป
อ่า
อืม
หม้องเก่าเลยแต่ว่าย่างไป
อ่ะ
อืม
อืม
อันที่สำคัญคือเฮ็ดโทรศัพท์เสีย
อ
อ๋อื
ม
อืมแบบนี้
ไปเสียอยู่หั่นบ่
เสียอยู่หั่นล่ะหาจั่งใดก็บ่เห็นโทรศัพท์
อืม อื
ก็เลยคิดว่าวะ
ม อืม
แม่นเบอร์โทรศัพท์บ่ว่าซั่นื
อ ม
โทรศัพท์หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนสินอนก่อนเสี่ยงก่อนว่าอัน
อืมเออ
มื้อรุ่นมานั่นฝันว่าจั่งซี้คือแม่นเลขสิออกห้าเจ็ดคือเก่าว่าซั่นงวดนั้นมันออกเจ็ด้ห้าเจ็ดน่ะนะได้
โอ
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปหม้องหันบัดตอนนั้นฝันว่าได้ขี่รถ
เออ
คันขาวน่ะมันก็ออกแล้วแปดห้าบัดไปบัดนี้ไปหม้องเก่าแต่
เออ
ครับผม
ว่าบ่ได้ขี่รถบัดนี้
โอ
เอ
้
ย่างไป
อย่างไป
อืม
สิมีห้ากับเจ็ดบ่อยู่คือเก่าอยู่บ่เลยคิดในใจ
อ๋อ
แต่ว่าโทรศัพท์เสียนี่บัดนี้เบอร์โทรศัพท์เด้อบัดนี้
เออ
อ่า
ศูนย์เก้าสามหกหนึ่งหกเก้าเจ็ดสี่ห้าแหมนั่นนะเจ็ดสี่ห้านั่นนะ
เจ็ดสี่ห้า
โอ้
กับสี่ห้าเจ็ดบัดนี้เจ้าของแฮงมักสี่ห้าเจ็ด
อ๋องวดนี้มักสี่ห้าเจ็ดแล้ว
แม่นมักตัวเดียวนั่นล่ะมีตัวเดียวบัดนี้
อืม เออบาทนี้มีตัวเดียว
มีตัวเดียวเลย
อืม
ห้า
คือมันสิเป็นห้าเจ็ดตัวเก่าอะติ
แม่นในความคิดนั่นสิเป็น
อ๋อมันก็ตรงกับเลขโทรศัพท์เนาะ
ก็เป็นกับเบอร์เลขเบอร์โทรที่ว่าโทรศัพท์หายนี่ล่ะค่ะ
ครับผมอืม
อื ม
เบอร์โทรศัพท์มันลงท้ายด้วยเจ็ดสี่ห้าแต่ว่าส่วนตัวนี่มักสี่ห้าเจ็ด
ตรงกับ
น่า
อืม
ค่ะ
อืม
ตัวเดียวนี่ล่ะบ่ต้องลงหลายตัวมันหลายตัว
อืม
ครับ
ครับผม
ตัวเดียวนี่ล่ะคันมันสิถูกมันก็ถูกโลดแหละ
สี่ห้าเจ็ด
อ่า
แม่นก็กลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะอืม
อ่า
อันนี้เป็นเจมักสี่ห้าเจ็ดนี่
ข้อยมักสี่ห้าเจ็ดแต่เบอร์โทรศัพท์ข้อยเจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
อ่าเจ็ดสี่ห้า
เออ เออ
อ๋อ
อืมเบอร์ตรง
ข้อยฝันว่าข้อยเฮ็ดโทรศัพท์นี่เสีย
อืม
ๆครับผมอืม
เป็นตาเขาเจ้าถูกหลายหลายฝันเห็นไทยซุมพู้นล่ะซุมถูกหลายหลายว่างหั้นล่ะ
ที่
ฝันเห็นคนหลาย
ฝันเห็นเขาเจ้าจัดงาน
อืม
ปาร์ตีอยู่หม้องข้อยไปนั่นล่ะ
ครับผม
โอ
ตึมตึมอยู่ฝันว่าคน
้ ว่า
กลางป่ากลางเขามีน้ำแหมน้ำแบบโอ๊ยน้ำหลายหลายน้ำมหาศาลน้ำเขาเจ้าก็กินเลี้ยงสังสรรค์กันเฮตึมตึมอยู่เลาะน้ำนั่นล่ะ
เออ
ครับ
ครับ
ซุมนั่นล่ะซุมถูกห่ากอนนี่
โอ
ซุม้ถูกสี่สี่หว่างหนึ่งหั้นล่ะพากันจัดเลี้ยงกันตึมตึมอยู่เจ้าของเลยซาวหาว่าอั่นมา
ครับผม
โทรศัพท์ไปใส่
มารับเจ้แหน่ว่าซั้นสิ
เออ
อ่า
ข้ามไปหา
อืม
ครับ
พู้นเขาอยู่ฝั่งน้ำทางพู้นเจ้อยู่ฝั่งทางนี้
โอ
ครับผ้ม
สิซาวหาโทรศัพท์ว่าให้เขามารับแหน่
จ้า
บ่ได้เอารถมา
อืม
โอ้
เรือก็บ่มี
เลือกกับผมนี่
เออบ่มีเรือจักลำ
ครับ
อืม
ก็สิโทรถามเขาว่าไปปล่องใดน่ะนะสูไปทางใดสิถามว่าจั่งซี้น่ะนะ
เออ
ครับผม
ซาวหาโทรศัพท์สิโทรโทรศัพท์เลยบ่มี
โอ้พันเกี่ยวโทรศัพท์
อืม
ได้ถือไปนำบ่เจ้โทรศัพท์นี่
แม่น ถือแล้วเนาะ
โอ้ในความฝันได้ถือไปอยู่
ในความฝันได้เอาใส่ยามไปนำอยู่
โอ
อืม้
แต่แห่งว่าเห็นบัตรไปที่ห้าแท้
ซาวหาบัดไปฮอดนี่บ่เห็น
อืม
มีตัวเดียวนี่เด้อค่ะบาดนี้รัฐบาลไทยนี่
บาท
โอ
โอ้
มาเอาเลข
้
อืม
เอาแขน
ฝันนี่ล่ะ
แคนแคน
แขนเลยบาทนี่
เออตัวเดียวนี่ล่ะ
คือให้แล้วให้เลย
ตัวนี้ล่ะค่ะ
อืมให้แล้วให้เลย
อ่า
ผู้ใดก็ไปเสี่ยงลองเบิ่ง
อ่า
โอ้
สี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่นี่เนาะเจ๊
แม่น
คิดมักนำอยู่เด้
<laughs>
อืม
เจ็ดสี่ห้านี่ล่ะ
เป็นเลขฝันแหมฝันสองคืนซ้อนก็ฝันว่าไปหม้องเก่าอยู่คือเก่าอยู่
สี่ห้าเจ็ดนี่ โอ้ครับผมอืม
ครับผม
ฝันคืนวันพระกับคืนหลังคืนวันพระฝันว่าอยู่หม้องเก่าหั้นล่ะ
อืม
มันสิมาถูกเก่าที่
อ่า
ก็บ่รู้ว่าเก่าอันไหนแต่ข้อยมีความรู้สึกว่าเก่าสิเก่าห้าเจ็ดพู้นล่ะ
อืม
อืมเก่าตั้งแต่ได้แขนหุ่นแล้วว่าติ
เพราะว่าหยังเพราะว่าฝันว่าเฮ็ดโทรศัพท์หาย
ครับผม
อืม
โทรศัพท์นี่มัน
อ่ามันไอ้เนี้ย
เก้าเจ็ดสี่ห้าซั้นเดะมันเป็นเจ็ดสี่ห้าแหม
อืม
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
อ่า
แต่ว่าในใจมักคือสี่ห้าเจ็ด
ในใจมักนี่สี่ห้าเจ็ด
อืมมักตกมักตกกลับ
ค่ะ
อืม
ก็เอาง่ายง่ายคือมักห้าเจ็ด
เออครับ
อ่า
เออแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์นี่มันเป็นเจ็ดสี่ห้าก็
ผมอืม อืม
ครับ
เลยเอา
เออเออ
ผม
สี่ใส่ห้าเจ็ดซื่อซื่อ
โอ้
อ่า
อันที่จริงมัก
อืมมักที่จริงนั่นมักห้าเจ็ดซื่อซื่อนี่
ห้าเจ็ดตัวเดียว เอ้าเฮาไปเห็นอยวนนั่นห้าเจ็ด
อ่า อื
อืม
ม
โอ
อืม้ ห้าเจ็ดเห็นอยู่อันเอียงเกาะอันพระเอียงเกาะอันปูเอียงเกาะ
อืม
<laughs> ไอ
สี่ห้าเจ็ด
เออ
โอ้
ไปเลยเด้อค่ะมื้อแลงไปเอาอันนี้ละไปเลยตัวเดียวนี่ละไปอาดลาดโลด
โอ้เอาไป ไปมือแรกนี่ก็ได้อีก
ไปได้นี่
เอาไปมื้อแลงโลด
เออ
อืม
เอากะตะมื้อเจ้าจดไปอีหยังอันห้าแปดสามก็ออกแตกสามตัวบ่แม่นบ่
เออ
แม่นครับ
เออ
เออ
ออกวัด
อีหยังก็
เออ
ของน้องเอ่อเมื่อยเมื่อยก็ออก
เอาเมื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ศูนย์เก้านะน่าจะเป็นศูนย์
ก็ออก
นั่นละมัน
เก้าเก้าห้านะ
หมู่เจ้ามาเขียนไปจั่งซี้มันมัก
น้องให้ศูนย์เก้าห้า
อืม
ออกยามมื้อแลงน่ะนะ
โอ
อืม้
อืม
แต่ว่าออกแลงปานใดก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงรัฐบาลไทยนี่
อ่าอ่า
อืม
เพราะตัวนี้ตัวเดียวนี่ละ
ครับผม
บ่มีตัวอื่น
สี่ห้าเจ็ดพี่น้องเอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย
จ้า
ย
ห้าม
มาคิดมักนำกันแท้ละหาเจ็ดตัวเดียวนี่
ห้ามลืมเด็ดขาดห้ามลืมเด็ดขาด
ห้ามลืมเด็ดขาด
เจ้าของก็คือมาเขียนงามแท้ละเลขหา
โอ
เออ
เจ็ดนี่ก็ได้
คืองามแท้
้ย เออ
<laughs>
อืม
พ่อไว้เจ้าได้บวชเรียนอยู่บ่เจ้าคือลายมืองามแท้
อืม
อุ้ยเย่
หือ
อืม
เจ้าก็ถือ
จังหวะนี่ละ
เจ้าก็ว่าถือกันเนี่ย
เออ
เจ้าได้บวชอยู่บ่
บ่มันงามตั้งแต่มื้อนี้บ่เจ้
เออเอาสีนี่ไม่ใส่กันได้ด้วยเนี่ยสีสีแดงสีชมพูโอ้สีชมพูมาใส่เลยสี
มันเลยงามมันบ่เอาสีนี่มาใส่ เออ ก็เลยเป็นงามไปเลย
บ่ตัวเลขเพิ่นงามนะ
อืม
โอ้ถ้าเอาสีชมพูมาใส่มันจะได้เลย
มีตัวเดียวเนาะค่ะบ่ต้องสรุปบ่ต้องหยังคือมี
ครับผมอืม
อ่า
ตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ้แค่แค่
อันอื่นมันออกไปแล้วก็ช่างหัวมันเถาะมันออกไปเบิดแล้วบ่แม่นบ่หมู่เจ้าจดไป
แม่น หมดแล้ว
เบิดแล้วก็เบิดแล้วเออก็เอาตัวนี้เออ
ยังอันนี้แหล้วว่ามื้อนี้นะอืม
เบิดแล้วก็ให้มันเบิดไป
โอ้สัปดาห์หน้าเอานี่เหรอ
ครับ อืม
โอ้สัปดาห์หน้า
อืมครับ
นี่ว่าต้องมือแรงเดี๋ยว
เอา
นี่ล่ะแต่มื้อแลงนี่
เพิ่นว่า
เจ้
ไป
เอา
เอารวดนี่ละแขนแขนรวดอืม
มื้อแลงนี่ไปก็เอาอันนี้ล่ะ
อืม
มื้ออื่นโดยเฉพาะมื้ออื่นนั่น
เออพรุ่งนี้วัน
ส่วนใหญ่
อืม
จันทร์
คนสิจดจ่ออยู่มื้ออื่น
ครับ
โอ
เออ้
อ่า
เอาพี่น้องแคปภาพนะสี่ห้าเจ็ด
ครับผม
ก็ความฝันนี้หมู่เจ้าได้เป็นคนแรกข้อยบ่ทันได้เว้าสู่ไผ
เจ็ด
โอ
ฟัง
โอ
แล้วข้อยก็
้
้
บ่ทันได้ลงในเฟซข้อยข้อยก็บ่ทันได้ลงข้อยคิดว่าสิเอาไว้ถ้าลงโค้งสุดท้ายพู้นแหม
อืม
โอ้เลยมาโค้ง
เออ
อืม
แรกเลยพี่เอก
โอ้
เออเพราะว่าข้อยบ่คิดว่าหมู่เจ้าสิมาจักเม็ด
<laughs>
เออข้อยบ่ทันเว้าสู่ไผฟังจักคน
เออ
เออ
แม้แต่ตัวข้อยข้อยก็ได้เขียนไว้ข้อยย้านข้อยลืม
โอ้
ข้อยได้เขียนไว้ว่าฝันว่าโทรศัพท์หาย
อ้าวดวงดีแล้วเว้ยบาทนี่
โอ
เออ
เพราะว่า
้
อืม
ข้อยเป็นคนบ่จำอิหยังเดะข้อยสิบ่จำ
ค่ะ
อืม
หยังเลยอิหยังเกิดขึ้นข้อยสิเคลียร์เคลียร์เคลียร์ข้อยสิบ่ให้มีหยังในหัวจักอย่าง
เออ ครับโละมันออกไปบ่เจ้
ค่ะ อันนี้คือพอได้เว้าแล้วข้อยก็โละเลยเด้บาดนี้ข้อยก็สิจำบ่ได้
เออ เออเอา
ข้อยก็สิลืมเพราะฉะนั้นหมู่เจ้าจำเอา
เออ เอฟ ซี จำบ่เด้อครับเด้อ
ค่ะ พอข้อยได้อันนี้แล้วข้อยก็สิโละ
เออ อืม
ก็คือยามได้แก้บนให้ไผล่ะคันข้อยได้ขีดกากบาทแล้วคืออย่ามาโทรถามย้อนหลังข้อยคิดบ่ออกดอกแม่นตั้งแต่ว่าทันได้ขีดข้อยก็คิดบ่ออกกันมันมื้อหนึ่งมันบ่แม่นผู้หนึ่งผู้เดียวอันโทรมาฝากแก้บนนี่นะ
แล้วเลย <laughs> ครับผม เออครับผม
เออข้อย